ครับ คลิปอื่นอาจจะสอนให้คุณรวย อาจจะสอนให้คุณมีรายได้ สอนให้คุณ สร้างตัวตน แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะสอนให้คุณเป็นหนี้ครับ ผมเอกสิทธิ์นะครับ อดีตเคยทำงานขายสินเชื่อให้กับธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ คือนี้เรื่องของการกู้สินเชื่อบุคคลเนี่ย มันจะมีความเข้าใจผิดของ พวกเราอยู่เยอะครับ ที่ส่วนใหญ่เราจะชอบคิดว่า เฮ้ยถ้าเรามีรายได้ดีๆแล้ว เราไม่ต้องไปกู้มันหรอก เราไม่ต้องสนใจเรื่องกู้เลยหรอกเนาะ เราเอาไว้แบบ ธุรกิจเราไม่ดีอย่างช่วงนี้มีโควิดเข้ามา อาจจะมีการประท้วงมีชุมนุมแล้วเศรษฐกิจดาวเราค่อยคิดกู้นะครับ ซึ่งความเป็นจริงพื้นฐาน ของ การกู้สินเชื่อนะครับ สินเชื่อไม่ได้ออกแบบมาให้คนที่มีปัญหาด้านการเงินนะครับผม แต่สินเชื่อออกแบบมาให้คนที่ มีศักยภาพในการชำระหนี้คืนให้กับสถาบันการเงินครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณต้องทราบเลย โดยเฉพาะสินเชื่อบุคคลนั้น คุณต้องมี statement หมุนเวียนที่ดีครับ มี statement หมุนเวียน และในกรณีที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ คุณต้องมีใบอนุญาตนะครับ จะเป็นใบพพ กรมทะเบียนพาณิชย์ ใบรับรองจดบริษัทนะครับ ต้องไปจดไว้ครับ ซึ่งอายุที่เราจะใช้เราก็ใช้ประมาณปีหนึ่งนั่นเองนะครับผม แต่ว่าจริงๆ 6 เดือนก็ยื่นได้แหละแต่ว่าขอ statement คุณย้อนหลัง 1 ปีเต็มนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเอกสารจะค่อยคุยอีกทีนะครับ แต่อย่างแรกเลยคือปรับทัศนคติของเราก่อนนะครับ ผมว่า เราจะกู้เงินเนี่ย เราควรจะเป็นหนี้ในตอนที่เรากำลังอู้ฟู่ที่สุดครับ เรากำลังทำมาหากินได้ขึ้นมือที่สุดครับ อย่าคิด มีสินเชื่อตอนที่เรากำลังจะล้มครับ นะครับ ถ้าเราสะดุดปุ๊บ เอาง่ายๆครับ สมมุติคุณอยากกู้สัก1 ล้านบาท เงินหมุนเวียนต่อเดือนของคุณควรจะมีอยู่ 2-3 ล้านบาทขึ้นไปครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าคุณอย่าคิด ที่จะมีสินเชื่อหรือยื่นกู้ตอนที่คุณกำลังประสบปัญหากับสินเชื่อบุคคลนั่นเองนะครับผม ทุกครั้งเวลาผมทำงานผมจะเจอทุกคนที่เอ้ยพี่ยังมี เงินพอหมุนเวียนอยู่เนาะไว้เดี๋ยวพี่สะดุดแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยยื่นซึ่งจริงๆลูกค้าของผมที่ยื่นไม่ผ่านแต่ละคนคือ การเงินสะดุดแล้วมายื่นนะครับ คนที่จะยื่นผ่านคือคนที่เงินหมุนเวียนดี ธุรกิจกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ ที่สำคัญ เครดิตบูโรสำคัญนะครับ จ่ายช้าพักชำระนะครับ มีผลหมดนะครับ เพราะว่า สินเชื่อของคุณไม่ได้อยู่ในมือของคนคนเดียวแล้วมาอนุมัติให้คุณอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปต่อไปผมจะมีเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องของเอกสารหรืออะไรก็ตาม เดี๋ยวมาอีกทีครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบนะครับกด Like นะครับผม Subscribe ไว้นะครับ แล้วมีข้อมูลอะไรดีๆ ผมก็จะมาบอกเล่าให้ฟังอีกทีนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีกันครับ